เคยเจอปัญหาไหมครับ เวลาจะซ่อมท่อประปานะครับ หรือต่อ ท่อร้อยสายไฟนะครับ แต่ก่อนเนี่ยผมก็จะใช้เลื่อยนะครับ เป็นตัวตัดนะครับ เราก็ หั่นหั่นหั่นไปนะครับ กว่าจะเสร็จนะครับ ก็ ถ้ามันทำอันเดียวสองอันก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าทำเยอะนะครับ มันก็จะไม่เสร็จง่ายนะครับ ทีนี้ผมไปเจอตัวนี้ครับ มาแก้ปัญหาครับ มันคือที่ตัดท่อนะครับ วิธีการใช้นะครับ ง้างออกก่อนนะครับ เราก็เอามาประกบนะครับ แบบนี้ ประกบเข้าไปนะครับ แล้วก็กด กดครับ แล้วก็ตัด ตัดตัด แล้วก็ทีนี้ก็หมุนนะครับ ทีนี้ท่อก็จะ ตัดออกมาอย่างง่ายดายนะครับ ง้างนะครับ แล้วก็คีบเข้าไปครับ เราจะตัดแค่ไหนก็วัดระยะเลยนะครับสมมติว่าตัดระยะนี้นะครับ ก็กดกดเข้าไปครับ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะตัดแล้วก็หมุนหมุนหมุนสักนิดหนึ่งนะครับ ท่อที่ตัดออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สวยงามแล้วก็รวดเร็วนะครับ ควรมีติดบ้านไว้นะครับ ไว้ซ่อมท่อประปานะครับ หรืออาจจะเป็นท่อร้อยสายไฟอะไรพวกนี้นะครับ ของดีน่าใช้ครับ